อันนี้มันจะเป็น เอาลูกนี้ เป็นตีนผีนะ
ครับ
ครับ มีลูกปืน คลัตช์เดิมเราเป็นหวีหรือตีนผีสแกนเนียเรา
เป็นหวี
สแกนเนียเราเป็นหวี
ครับ
ต้องไปแปลงไอ้ชุดลูกปืนเอา
อืม
ครับ
ที่ว่าต้องแปลงคิวปืน แล้วราคาอะไรเนี่ย
ถ้าลูกนี้คิดไป ขายอยู่40,000ผมให้ไป35,000แล้วกัน
แต่ลูกนะ
เท่ากัน
เท่ากันใช่ไหม
ครับ
เพราะระยะมันก็ได้หน่อยนึง
ครับ
พอๆกับฮีโน่ ไปไหนละ
ลองถามช่างดูแล้วกัน
อ่า
แต่